สิบเช้าโลเนาะ
อืม
โอ้โหตาเอ้ยจักสิแนวได้มื้อนี้นะ
ให้มันมานมันมานมันมาน
อ้าวนั่นแหละ มีแต่สาธุให้มันมานั่นแหละ
เออ
เจอนี่คือสิม่วนอยู่
โอ้พี่น้องเอ้ย หอยพานพี่น้อง นี่พี่น้องเอ้ย โอ้ ไอ้ตะโบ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  หยุดไว้หยุดไว้ สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เมื่อนี้บ้ามตากาสิพาพี่น้องครับเบิ่งเฮาซุมพี่น้องเอ้ยไป หากินพี่น้องไล่พานนี่แหละพี่น้อง ไปเปาะนางพี่น้องก็คือบ้านเฮาเอิ้นกะไปไปนางนี่แหละพี่น้อง เมื่อนี้บ้ามตากะ สิพาทีมงานเฮาพี่น้อง ไปหากินแบบสูตรโบราณนี่แหละพี่น้องเอ้ยจังได๋ก็ไปติดตามมาสนุกกันพี่น้องกะสิมาหรือบ่พี่น้องขอบที่สี่พี่น้องเอ้ยนี่พี่น้องจุดนี้ก็มีซัมบอนพี่น้องเอ้ย ในพานเอาไว้พี่น้องบอมตากะถือด่างหนึงพี่น้อง ตอนนี้บอมตากะสิเอิ้นหมู่คู่ก่อนพี่น้องว่าเขาเจ้าสิไปหรือบ่พี่น้องเอ้ย เมื่อเช้านี้ชาวบ้านเฮาก็ได้พบพานป่าพี่น้องเขาเจ้าออกให้เขาเจ้าก็พบพานก็เลย บอกบอมตามตากะสิมาชวนหมู่คู่พี่น้องสิไปนางมื้อนี้พี่น้องจังใดก็ไปนำกันเลยพี่น้องเอ้ย ชาวบ้านเฮาก็สิเงียบๆอยู่พี่น้องเอ้ยบรรยากาศยามแลงๆนี้พี่น้องเฮาก็สิมาเอิ้นหมู่คู่ก่อนพี่น้อง นี่พี่น้องบอมตาก็สิเลาะทั่วหมู่บ้านนี้พี่น้องเอ้ย บ่รอเด้อบ่รอเด้อ เยอะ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 ปะระปะระ ปะระเด้อปะระเด้อ ปะเด้อปะเด้อปะระเด้อปะระเด้อ ในพานในพานกสิมาเลยพี่น้องเอ้ยในพานใหญ่หมู่บ้านเฮาพี่น้อง วันนี้เฮากะสิไปเป็นหอบที่สี่พี่น้อง บรรยากาศยามแลงพี่น้องเอ้ยกะสิมาหรือบ่พี่น้อง นี่พ่อใหญ่บ้านพี่น้อง พานใหญ่บ้านเก้
Rồi ăn cứ tới đây nó bệ tới.
นี่นายพรานผู้ที่สองก็มาเลยพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เฮากะสิเกียมพี่น้องคือน้องมาไปนำนี่แหละพี่น้อง
ไปจะโตมาน่ะ
นี่พี่น้องเอ้ยตอนนี้เฮากะสมาเกียมนางกะประมาณ ประมาณหกด่างนี่แหละพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง นายพรานใหญ่พี่น้อง นายพรานใหญ่พี่น้อง
ในบ้านนี่เนาะ
สบายดีนายพราน
สบายดี
สิไปสิไปทางใดนี่
ขึ้นภูมาแล้ว
ขึ้นภูเนาะ โอ้พี่น้องเอ้ยนี่พี่น้อง
ผู้บ่ไกล
นี่ก็นายพรานน้อยพี่น้องเอ้ยเพิ่นกะ เฮียนใหม่พี่น้อง นี่นายพรานผู้ที่สองพี่น้องนายพรานใหญ่
รุ่นสืบทอด
นี่พี่น้องเฮากะสมเกียมนี่พี่น้อง
อ้าว
นี่ทีมงานเฮาสบายดี
<laughs> สวัสดีเด้อ
โอ้สิไปทางไหนนี่
สี่บามตา ห่วยขอสิออกสวนข่อยน่ะ
โอ้
แล้วว่าเห็นเจ้าอยู่นี่ว่ากาเกียมซังบ่จักว่าเป็นแนวใด
โอ้
แล้วว่าสิไปหากินเนาะ
แม่นแม่นแม่น
สิไปนำได้มื้อนี้เด้
โอเคไปได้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 
เธอมานเด้อเธอไปนำมาน
อืมให้มัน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 
เออ ไปพี่น้องเอ้ย ทางเล็กทางน้อยผู้ใหญ่ผู้เฒ่าวัยหนุ่มไปนำกันเบิด นี่ขาดบ่ได้มาตัวนี้ มาสามสี่ตัวไปนะ
เอาพี่น้องไปนำกันเลยพี่น้องเลย ตอนนี้เฮากะสาบานกะมาแล้วพี่น้องกะสิมาหรือบ่พี่น้องฮอบที่สี่พี่น้อง จังได้กะไปเบิ่งนำกันเลยพี่น้องเลยไป นี่หนุ่มๆเฮาพี่น้องเอ้ย โอ้ทางเด็กน้อยก็ไปหมดเด้พี่น้อง
บ่ได้ออกทางไปพุตรงพูโอ้ออกทางอันนี้นี่
บ่นี่รถบ่บ่สิเยิงนี่ทางแวบิดแวทางบ้านสิเยิงก็ฮอดรถบ่เฮาไป
โอ้
โอ้สาวบ้านเฮาไป
มาหลาย
หลายมื้อนี้พี่น้องโอ้มาก็หลายอยู่เลยพี่น้องไปนำมื้อนี้พี่น้อง ในพานไม้ก็มาอีกพี่น้องเอ้ยโอ้
ลองมาพี่น้องเอ้ย
เออ
เทื่อทมิตร ลองไปน้ำบาบุตาเพิ่น
เพิ่น แม่นแม่นแม่นเพิ่นหาเพิ่นหาบ่เคยเห็นพี่น้องมื้อนี้เห็นแท้พี่น้องไอ้บำตากะ
หาก็เคยเห็นเห็นแต่แน่บาบุตาเพิ่นเอาลง
แม่น
เลิศโทรหาเพิ่นว่าเป็นอะไรเข้าไปอยู่บ่
มื้อนี้ไปแท้แล้วเนาะ
ไปแท้ไปแท้บ่นี่ ขันมานนี่บ้า
ฮอด ป่าเลยพี่น้องเอ้ยเฮาก็สิทำพิธีก่อนพี่น้องจุดนี้พี่น้อง เพราะว่าเฮาไปซ้ำเฮาก็บ่มาฮอมนี้ให้มันมาอีกพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง ฮอดจุดบ่อนเฮาก็สิทำพิธีก่อนเลยพี่น้องเอ้ย ฮะ เอ้ย เมื่อนี้ก็เป็นฮอบที่สี่พี่น้องเฮาก็สิไปเลยพี่น้อง เพราะว่าในพานก็สิมาทำพิธี นอกกับบ้านอีกพี่น้องเอ้ยก็สิมาในบ่พี่น้อง เมื่อนี้มันเฮาก็สิขึ้น อยู่ภูอีกพี่น้องเอ้ย
Yang là po ปนุก็จอมจะตีดังประจังนายเบิร์ดนะว่าก็ได้แก ทีนี้หาเราตับจุดตะปูลองตะปูตับ ที่ขัดกังกระตังกระดาษเนี่ยมันจะเตะดังไปเชียจ้าเชียงดีกุรงเงินหรอจะตัวเป็นงมุด แกอมปุ่มปะญะญะโอตริบัดไปตั้งไงปวดเชียงปลอยุ่งปุ่งกันดองจะเตะดังไปเชียงญอกปลามันกัดเจ้ ปลาโจปลาปลาชปลาชาปลาตีชิงปลาจอกำลังปลาปลาร่วมโจมไป น่าให้เบิดหาเราจุดตะปูลองตะปูตับเตะดังไปเลยจอยดังจอยเฮ้ย ปนอกหาเราเฮ้ยขันเบิร์ไงเนาะ
ตอนนี้ก็สำเร็จแล้วพี่น้องเอ้ยในพานใหญ่เฮาก็ จำเหตุพี่น้องขอน้ำเจ้าป่าเจ้าเขาพี่น้อง แล้วก็เฮาก็สิมาทาหมู่คู่ยังบ่มาครบเทื่อพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามื้อนี้เฮาก็สิมาหลายอยู่เลยพี่น้องเฮาก็เอาไปน้องมาก็หลายมื้อนี้พี่น้อง เด็กๆก็ไปนำมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ตอนนี้เฮาก็สิวางแผนก่อนพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเฮาก็ สิใส่แบบใดพี่น้องมื้อนี้พี่น้องให้มันมานพี่น้อง ตอนนี้ในพันก็สิประชุมบอกทางหมู่คู่เฮาก่อนพี่น้องเอ้ย สิใส่วิธีใดอีกมื้อนี้พี่น้องให้มันมานพี่น้องเอ้ย จังใดก็ไปเบิ่งนำกันพี่น้องก็สิมาหรือบ่พี่น้องมื้อนี้พี่น้องหอบไปสี่พี่น้อง มื้อนี้ก็มีทีมงานเฮาอีกผู้นึงพี่น้องเอ้ย บ่าวไก่คนทำมาหากินพี่น้องเพิ่นก็บ่เคยเห็นไปเปาะนางพี่น้อง เพิ่นก็ครั้งแรกพี่น้องที่ได้เห็นเปาะนางแบบหากิน วิถีชีวิตสูตรโบราณพี่น้องจังใดก็ไปนำกันเลยพี่น้องไป เต้นล้อเต้นมา เฮิมจีปลายอันกิงเกะ ต่อซอยเอ ชวนปอกอยากตุกกิเลย เออ
ໄດ້ແລ້ວປະມານນັ້นน่ะเนาะ สิบสามโลเนาะ
อืม
โอ้ บ่าวตาเอ้ยจักสิแนวได้มื้อนี้นะ
ให้มันมานมันมานมันมาน
อ่านั่นแหละ มีแต่สาธุให้มันมานนั่นแหละ
เออ
เจอนี่คือสิม่วนอยู่
แดดกะสิแห้งๆมื้อนี้พี่น้องเอ้ย มื้อนี้บ่าวตากะสิพา บ่าวไก่ไปไปน้ำนี่แหละพี่น้องเอ้ย บ่าวไก่กะยังบ่เคยได้เห็นพี่น้องมื้อนี้เพิ่นเห็นแท้
ไปนะเพิ่นมื้อนี้
อืม
เขามอบให้อันหนึงนะนี่นะ
เออ
ลองเบิ่ง
ลองเบิ่งพี่น้อง จังได๋ก็ให้มันมานพี่น้องเอ้ยเพิ่นหากะไปครั้งแรกพี่น้องในชีวิตพี่น้อง
มาให้ก็ทันนี่แหละ
Nó em pra lại rồi là vậy.
อ๋อพี่น้อง พักผ่อนก่อนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ มีสองจุดเฮาพักผ่อนพี่น้องเพราะว่าเฮาก็ ไปไกลอีหลีรอมื้อนี้พี่น้องเอ้ย เฮาก็สิขึ้นภูอีกพี่น้องมื้อนี้เด้ หอบที่สี่จังได๋ก็มาหรือบ่พี่น้อง เพราะว่าบำตากะ สิชวนหมู่คู่มื้อนี้ก็พูนพี่น้องเกือบ ประมาณย่างอีกก็ประมาณเกือบเป็นห้าร้อย ห้าร้อยเมตรนี่แหละพี่น้อง ห้าร้อยกิโล ตอนนี้เฮาก็สิเริ่มไปอีกพี่น้องเอ้ย โอ้ยหาพักผ่อนประมาณสองจุดมื้อนี้พี่น้อง
Nhà chọn nó.
ไปไปไม่ อย่า
โอ้พี่น้องเอ้ย หอยพานพี่น้อง โอ้พี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง จุดนี้เลยพี่น้องเอ้ยพานสิอยู่พี่น้อง โอ้หอยบักใหญ่ๆพี่น้อง เฮาก็สิไปก่อนพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เฮาก็สิไปบอนจุดที่เฮาสิมาดักเลยพี่น้องเอ้ย เพราะว่าในพานก็เพิ่นไปก่อนพี่น้อง ในพานก็บ่ให้ส่งเฮาปากเด้พี่น้อง ไปแบบเงียบๆนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย เป็นเอาไป รอ
ไปทางไหนบ่าวบุญตา
ตัวนี้แหละดักจุดนี้เลย
บ่นี่บ่
แม่สิดักจุดนี้เลย
เออ ไปทางไหนบุญตา
เดี๋ยวไม่ตายมันกัดไปที พองานกัด โอ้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  โอ้ โอ้ พอพอพอ
เด้อเฮ้ย
ติดปาก พอพอพอ พอไป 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 เออเพื่อเพื่อเพื่อ โอ้โหโอ้โห อืม ทีนี้พี่ปยากันยังไปยาหอมันครับอย่างนี้ เอาปล่ะ หอเลยชอบยังกัด อย่างนี้
ฮะ เออไปทางนี้ ผมไปกินหน่อยก็ไปทางนี้ ป่อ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  ป่อเลยเจ้าเลย เดี๋ยวมาเจ้า
ฮะฮะฮะ
อันนี้เขาปล่อยเลยมันมันก็
ตอนนี้กำลังกลางนางแล้วพี่น้องเอ้ย มาไล่ทางผมได้ยินเสียงหมาเห่าทางพุ่นเลย
แม่นะ
โอ้ย กลางแล้วเขาสิไปทางไหนหมอตา
ไปทางหน้าก่อน
เบียดทางหน้าลัดตอนทางเราเนาะเพราะว่าเด็กหน่อยกับผู้หญิงก็ไปทางนี้แหละชาวบ้านกลุ่มหนึ่งแล้วก็นายพรานอยู่ส่วนนั้นแล้วก็นายพรานผู้หนึ่งอยู่ส่วนนี้คนละส่วนสองส่วนกัน เพิ่นอยู่กับนางให้เพิ่นอยู่
สิตมันตะนอนเนี่ย บนขี้เกียจอีก เก่งอะไรอะไรจับ มาเอาเลยพี่น้อง โอ้ โอ้พี่น้อง มามันไล่ไปก่อนพี่น้อง เพราะว่าเด็กน้อยกับท่านมาเลยทางทางหน้านะพี่น้อง ส่วนหลายเด็กน้อยก็เจ้าก็ไปทางหลังเบิดพี่น้องเพราะว่า มาไล่ผ่านจุดนี้พี่น้อง มามันพบก่อนพี่น้องก็เลยเฮายังบ่ทันใช้นางพี่น้องจังไดก็ไปเบิ่งนำกันพี่น้องสิมาหรือบ่ โอ้พี่น้อง มาเอาเลยพี่น้อง รอที่ซอยรอที่ซอยกู รอเลยรอเลย โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย มาไล่ก่อนพี่น้อง โอ้เกือบเกือบได้พี่น้อง เสียดายเฮาก็บ่ได้มัดมาแต่แต่บ้านพี่น้อง ก็เลยมากะมาพบก่อนผ่านพี่น้อง มาก็ไล่จุดนี้เลยพี่น้องเอ้ย โอ้โอ้ ได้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  โอ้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  ฮิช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  ปูปูเปีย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  ได้ได้ได้เอ้ยเอ้ย ไปได้ไปได้ เอ้ยเอ้ย ให้กูตู้สิดอก โอ้นอตบโอ้ย โอ้พี่น้องเอ้ย ประมาณซ้ำพี่น้องเอ้ย โอ้ มาไล่ไปแล้วพี่น้อง โอ้ ยังคือเก่าพี่น้อง โอ้ยจอดป่วยแกเด้อ เบี้ย ตอนนี้ก็แล้วแล้วพี่น้องเอ้ยเฮาก็สิมาดักจุดนี้เฮาก็สิเริ่มไปต่อพี่น้อง Rồi rồi. Bông. Cái nào tôi harus gì? Tôi cái hơm po sih. Tôi này tôi.
มัน
Mình
จะดู
กันหน่อย Cùng cận nữa ơi. Cả ui, thà bây giờ ấy nó. Bé plo hả là quay rồi.
ตาหมูของก้อนชิปลาน่ะลิงปูดเนอะ
เอาพี่น้อง ตอนนี้ เฮากะสิมาใส่หอบที่สองอีกพี่น้องเอ้ย กะสิมานหรือบ่พี่น้อง เพราะว่าหอบเพราะว่าหอบที่หนึ่งกะ หมามันไล่ไปก่อนพี่น้องเอ้ย เกือบพี่น้องเกือบติดกับนางพี่น้องเอ้ย จังได้กลับไปเบิ่งน้ำกันพี่น้องกะสิมานหรือบ่พี่น้องหอบที่สองพี่น้อง พอยองรับรอ กันนะยองเจ้า เมื่อนอน้อยอังกระคนคนรอรือเนาะเออ เออรือเนาะ
พอดูบ้านนะ
เฮาก็จะมาใส่หอบที่สองพี่น้องเว้ยเพราะว่าหอบที่หนึ่งก็มาไล่ไปก่อน
มาทางนี้เลย ชาวชาวเบียนะ เออเปียเปะ
ตอนนี้ก็ ดอนที่สองเว้ยเฮาใส่พี่น้องกะสิมาหรือบ่พี่น้องเพราะว่า บางตากะสิไหลไปพุ่นพี่น้องพาเด็กน้อยไป ไล่อยู่ทางหน้าพี่น้องจังได๋ก็ไปเบิ่งนำกันพี่น้องไป ตอนนี้แม่นเฮากะสิมาแบ่งเป็นกลุ่มเลยพี่น้อง อยู่ในจุดหนึ่ง ปูนี่เนาะ น้ำปอดปูเนาะ ปูเด้พี่น้อง เต้ยกะบางอลองก็ได้เนาะจอกรเนาะจอเด่นน่ะเนาะก็ อยู่ในจุดหนึ่งพี่น้องเอ้ย ปูเนาะ เดี๋ยวลองเนาะ เนาะ ปูปดนะเนาะ ปูได้ปูปูปูกลูได้บ่ได้ละเมื่อกี้หมดเลยมันได้ละ น้อย ตอนนี้แม่นเฮากะ สิเข้าป่าเลยพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเฮากะสิมาอ้อมจุดนี้พี่น้อง นี่ สามแม่ลูกพี่น้องอันน้อยเนาะปูปดได้ อันน้อยเนาะปูเนาะ
Tập gầm bôi.
เละ เละปู
อะไรเอ็มเป็น
เละเนาะ
เออ
โอ้ยพี่น้อย หอยพาดพี่น้องมูเศร้าในรถพี่น้อง ปูพี่น้อง
มายะ
คนจะเจ้ากรกกินเนี่ย นี่บางอารมณ์พูดดิเนาะ
เออ
ระเล่นพอเด้อ
มาตี
นะเนาะ
มาตี
ปูปดเด้ xong ไอ้เราลงปูเด้
เออ
อยู่ที่จุดหนึ่งพี่น้องเฮาก็สิไปแบ่งพี่น้อง บางตาก็สิไปไปจุดนี้พี่น้องเพราะว่าเฮาก็สิดักจุดนี้พี่น้องนี่พี่น้อง จุดนี้ก็เป็นจุดสุดท้ายเลยพี่น้อง นั่นแหละนะพอเด้อ นะเนาะชนะพอนะเด้อ
บ้าเต็มเลย ไปน่ะ
ว่าโจ
ปนน่ะ
โจลองฮะปะ
เออ
ปูได้ มุ นี่มุนอนเลยก็ได้เนาะ
trong bộ gì một cái
เยี่ยวนี่มุกิเลยเนี่ย ตอนนี้บอมตากะสิบอกในพานน้อยพี่น้องเพราะว่าเฮาก็ได้ยินเสียงโฮเข้ากันแล้วก็เอิ้นเอิ้นกันแล้วก็ให้เด็กน้อยก็เข้าจุดนี้พี่น้องเพราะว่าพานก็เฮาก็สิมาไล่จุดนี้พี่น้อง นะกี้ โอ้พี่น้อง นี่ในพานก็สิเกมขึ้นกกไม้ก่อนพี่น้องสิปีนกกไม้เด้ คันเวลาผ่านมาเพิ่นก็สิขึ้นจุดนี้ก่อนนี่พี่น้อง
ผ่านมาเห็นก่อนหมู่ได้นี่เนาะ
โอ้ แม่แม่ ปุ๊เนาะ
สั่นกงใหม่ใส่เด้อบัดมาเด้อ
ตอนนี้เฮาก็ หอบที่สองจุดนี้เลยพี่น้องจังได๋บ่ไกล
โว้ยโว้ย
จังได๋บ่ไกลเมื่อยบ่
โอ้ยน้อยหนึง เล็กหน่อยเขาจะบ่เมื่อยผู้ใหญ่เขาเมื่อยบ่จักสิว่าเลย
แม่
เล็กหน่อยเขายังแซ่บๆอยู่ม่วนพี่น้องเอ้ยมาแบบนี้ โว้ยโว้ย
โอ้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  ไปเลยไปเล็บไป เล็บไปเลย
No.
มันนอนเหรอ
No.
บอพี่น้องเอ้ย โอ้ยพี่น้อง นี่พี่น้องเอ้ย โอ้
Mana mati.
ไอ้ตะโบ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  หยุดไว้หยุดไว้
Thì là gì?
โอ้
นางเขาอยู่กันนี่เนาะ
นี่โลดนางสิฮอดแล้วนางนี่
No, no,
โอ้
quay nọ,
นี่หน่อยเขาหลัดไปอยู่เขาหลัดไปอยู่มันออกมาทางนี้
lọt đi lời. Tôi tôi lu. Nai mùi, nai.
โอ้เสียใจเลยพี่น้องเอ้ย
อะไรวิทเดียว
โอ้ย เตอะมันกัดเอ้ย เต้ตะกี้กูป่วยกูลัดตะทัดยงอันดอ
Tôi hình cậu gì mười lu, nó muốn nòn xe đó nòn bị ạ.
โอ
Xe na tắp ở đợi xe na.
้ โอ้ยโอ้ยปูดปอดเอ็นเนาะ
Mà
พอก็ไปปูเนาะตับ
Nó mình hà vịt theo nó.
โอ้เสียดายเลยพี่น้อง
โอ้ยตาได้เนาะไม่ได้
ใกล้สิฮอดนางเลยพี่น้อง โอ้มันออกทางนิดหน่อยพี่น้องเอ้ย ผ่านตัวใหญ่พี่น้อง
Họ vịt ở lòng
โอ้
nhốn.
จังไดบ่าวไก่เสียใจไรบ่
เกือบเนาะหัวตาเนาะ
แม่ โอ้ไก่สิฮอดนางเลยพี่น้องเอ้ย
ยังในบ่ประมาณสิบเมตรหนึ่งเนาะ
ยังบ่ฮอดนะ
นี่นางกับนี่โลด
ประมาณยังห้าหกเมตรนี่แหละสิฮอดเลย
เออทุกห้อยมันไป เป็นขามนิดหน่อยเขาไล่บุทัด
โอ้ ย
Nó tổ xem được.
นี่พี่น้องเอ้ย โอ้ไหลบ่ทันสับพี่น้อง สุดเสียดายสุดเสียใจพี่น้องเอ้ย โอ้เกือบสิมานเลยพี่น้องหอมนี่ เพราะว่า มาไล่พี่น้องเอ้ย เกือบสิฮอดนางเลยพี่น้อง โอ้ โอ้ยพี่น้องเอ้ย เสียดาย โอ้ย
ได้
เมื่อกี้ปะบรเลยโตเลย ก็เลยปะแถวเบิดโปยโปยบุตรุตีฮี
Nak aki ma thok mana mana.
ไล่ปะเลยโต
Đại ơi.
น้ำเบี้ยน้ำเบี้ยเลยเท่าเด้อ
เขาบ่ย้ายกันมันนี่
โอ้เสียดายเสียดายพี่น้องเอ้ย โอ้ คลิปนี้ก็ ขอจบไว้ที่นี่ก่อนพี่น้องเอ้ยวันนี้เฮาไปกับเกือบสีหมานพี่น้อง เกือบสีหอดนางเลยพี่น้องเอ้ยเกือบประมาณยังสามเมตรกับสีหอดนางเลยพี่น้อง เพราะว่าเฮาก็คนบ่หลายแน่ไปมื้อนี้พี่น้องมื้อนี้ก็ บ่ได้ก็บ่เสียดายพี่น้องเอ้ยเมื่อหน้าเฮาเอากันใหม่พี่น้องคลิปนี้ก็ขอจบไว้ที่นี่ก่อนพี่น้องคลิปหน้ามาเจอกันใหม่พี่น้องขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้อง